ผู้ชมคะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่กับกองขบวนของงานแห่เทียนพรรษานะคะ แล้วผู้ที่ยืนอยู่ข้างดิฉันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ท่านผอคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผอคะวันนี้ นี่คือผอบุญรวยนะคะ จากโรงเรียนประสงค์วิทย์นะคะ วันนี้ท่านผอนำนักเรียน มาทำกิจกรรมยังไงบ้างคะ
เอ่อ ก็วันนี้เป็นเทศกาลเข้าพรรษานะคะ ชาวพุทธที่ทุกคนจะต้องมีการร่วมงานบุญ ก็อยากให้นักเรียนได้ร่วมกิจกรรม ก็เอาเทียนพรรษาเนี่ยมาวัด แล้วก็เดี๋ยวจะมีการพัฒนาวัดตามกำลังที่เด็กสามารถทำได้ค่ะ
ค่ะวันนี้นักเรียนมาทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
มีส่วนหนึ่งค่ะ เพราะว่าเด็กเล็กๆนี่ไม่สามารถมาได้ แล้วก็บรรยากาศช่วงเช้านี่ฝนมันก็ไม่อำนวยด้วยค่ะ
ค่ะอันนี้ไปทำเป็นประจำทุกปีไหมคะเป็นโครงการต่อเนื่อง
ทุกปีค่ะ ทุกปีค่ะ
ค่ะวัน
แล้วก็ไปขยายไปตามวัดต่างๆนะคะ
ค่ะวันนี้นักเรียนทั้งหมดกี่ท่านคะ
ก็ร้อยกว่าท่านนะคะ ตอนนี้เพราะว่าเด็กมันสองร้อยกว่าก็มาได้ส่วนหนึ่งค่ะ
มาได้ส่วนหนึ่งคือหมายความว่าหลังจากที่
ค่ะ
ถวายเทียนแล้วนะคะก็จะมีการ
พัฒนาวัดค่ะ
พัฒนาวัดนะคะทำความสะอาดวัดตรงนี้นะคะ
ค่ะ จ้ะจ้ะ
ค่ะตรงนี้ถือว่า เด็กนักเรียนได้อะไรบ้างคะท่านผอคะ
ก็ก็หนึ่งก็มีจิตสาธารณะที่จะได้เห็นว่าเรามาวัดที่ต้องมีการทนุบำรุงศาสนาของเรามีการพัฒนาวัด เด็กก็จะมีจิตสาธารณะขึ้นมีความเข้าใจในการทำบุญแล้วก็มีทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยนะในวันในวันสำคัญทางศาสนา
ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะของโรงเรียนประสงค์วิทย์นอกเหนือจากงานวิชาการงานกิจกรรมก็ไม่ได้น้อยหน้าเช่นกันนะคะ
อ่าจ้ะจ้ะ
ท่านผอคะเข้าพรรษาแล้วนะคะอยากจะฝากอะไรไหมคะให้กับพี่น้องประชาชนด้วยค่ะ
ก็ในช่วงนี้ก็น่าจะว่าเป็นเทศกาลงดเหล้าเข้าพรรษานะคะ คนที่ยังดื่มเหล้านะคะ ก็น่าจะงดในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าถือว่าเราปฏิบัติในละเว้นในศีลห้านะคะ ไม่ไม่ควรปฏิบัติศีลอ่า
ค่ะ ค่ะขอบ
ไม่ขาดแต่ไม่ขาดศีลห้าค่ะ
ค่ะขอบคุณท่านผอ.บุญรวยแซ่ด่านนะคะ
ค่ะ
ท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนประสงค์วิทยานุสรณ์นะคะวันนี้ก็ขอให้ท่านมีความสุขกันละกันนะคะที่
ค่ะ จ้าจ้า
แล้วก็ขอบคุณที่ให้เกียรติกับท่าชนะนิวด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ